ข้อสองครับเขาบอกว่าเดือนนี้ฮาร์ดดิสก์ปรับราคาลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับราคาลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะ ราคาเดิมถือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นราคาราคาใหม่ ซึ่งมันถูกปรับลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยส่วน มันลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดลงไป ยี่สิบ ส่วน ทำให้ราคาใหม่จึงเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเข้าใจตัวเลข แปดสิบ แล้วนะว่ามายังไงนะ เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบ ส่วนนะครับ ราคาใหม่นะครับนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิมนะครับ เอาละครับ ทำให้ราคาเหลือ สามพันหกร้อย ตอบครูก่อน นี่ราคาใหม่หรือราคาเดิม สามพันหกร้อย เนี่ย
ใหม่
ราคาใหม่ เออ โอเคนะ ข้อนี้อยากรู้ราคาเดิมนะ เราก็เลยวิธีที่หนึ่งนะครับ ราคาใหม่ตอนนี้จะเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิม อ่า ลูกก็เอามาเทียบเลย เอามาใส่เลย เอามาใส่เลย ราคาใหม่ สามพันหกร้อย เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดสิบส่วนร้อย ของก็คูณ คูณด้วยราคาเดิม แล้วลูกก็สลับฝั่งนะครับ เพื่อจะเอาให้เอ่อตัวที่เราไม่รู้ค่าเนี่ย มาอยู่ฝั่งนี้ เห็นป่ะ ก็จับมันสลับฝั่งก่อน แปดสิบส่วนร้อย คูณราคาเดิม แล้วจะได้ สามพันหกร้อย ย้ายข้างให้เหลือแต่คำว่าราคาเดิม ถ้าจะย้ายให้เหลือแต่ราคาเดิม ลูกก็ต้องย้ายเทอมนี้ไปฝั่งนู้นใช่ไหม เออ อยู่ฝั่งซ้ายมันคือคูณ แปดสิบส่วนร้อย ดังนั้นถ้าย้ายไปฝั่งขวา มันก็ต้องคูณด้วยส่วนกลับ คือคูณด้วยร้อยส่วนแปดสิบ เออ ยี่สิบตัดได้สี่ ยี่สิบตัดได้ห้า สี่ไปตัด สามพันหกร้อยได้ เก้าร้อย กลายเป็น เก้าร้อยคูณห้า
พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย บาท ราคาเดิมคือ สี่พันห้าร้อย บาท อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยดู เอ่อวิธีที่สอง ค่าจริงที่เรารู้มาคือราคาใหม่ถูกไหมครับ ตอนนี้ราคาใหม่คือแปดสิบส่วน ตอนนี้แปดสิบส่วนตรงเนี้ยคือ สามพันหกร้อย บาท ราคาใหม่แปดสิบส่วนตรงเนี้ยคือ สามพันหกร้อย บาท อ่ะเราก็เอามาเทียบเนาะ ราคาใหม่เท่ากับแปดสิบส่วน เท่ากับ สามพันหกร้อย งั้นถ้าหนึ่งส่วนก็ต้องลดลงแปดสิบเท่าก็หารด้วยแปดสิบ ราคาเดิมมันคือร้อยส่วน มันก็จะเอาตอนหนึ่งส่วนเนี่ยคูณขยายด้วยร้อยเท่า ตรงนี้เดี๋ยวก็จะตัดทอนได้ สี่พันห้าร้อย ลักษณะเดียวกัน ยี่สิบตัดได้สี่ ยี่สิบตัดได้ห้า สี่หนึ่งสี่ สี่ไปตัดตัวนี้ได้เก้าร้อย เก้าร้อยคูณห้าก็ สี่พันห้าร้อย คำถามเด็กๆครูถามเด็กๆเพิ่มนะ ถ้าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้สนใจราคาเดิม แต่สนใจว่าลดลงกี่บาท ตรงนี้ลูกจะเทียบอะไร เนี่ย บรรทัดเนี้ยลูกจะเทียบอะไร เออ ถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจราคาเดิม นี่เพราะเขาสนใจราคาเดิม บรรทัดนี้เราถึงได้เทียบราคาเดิม แต่ถ้าเกิดเขาสนใจอยากรู้ส่วนลดว่าลดไปกี่บาท ตรงนี้ลูกควรจะเทียบอะไร ใช่ เทียบส่วนลดครับ นะ ลดลงยี่สิบส่วนใช่ป่ะ ลูกก็จะเขียนตรงนี้ว่าเป็นลดลงเท่ากับยี่สิบส่วน เออ แล้วตรงนี้แทนที่จะคูณร้อยก็จะคูณด้วยยี่สิบแทน พอเข้าใจไหมครับ เออ นะอ่ะวิธีที่สามนะครับ ตีความคำว่าลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ว่าถ้าราคาเดิมร้อยบาทจะลดให้ยี่สิบบาท นะ ถ้าราคาเดิมร้อยบาทจะลดให้ยี่สิบบาท แล้วก็คิดต่อไป นะปกติแล้วมันก็จะตีความออกมาแค่นี้แหละ เราคิดต่อไปอีก เอ๊ะถ้าราคาเดิมร้อยเขาลดให้ยี่สิบงั้นราคาใหม่ก็จะลดเหลือแปดสิบตรงนี้คือราคาใหม่ แล้วลูกก็เลือกใช้จากสามท่อนเลือกใช้สองท่อน สองท่อนที่จะเลือกใช้ เลือกจากอะไรบ้าง หนึ่งค่าจริงที่รู้มาเป็นเรื่องอะไร สองสิ่งที่อยากรู้เป็นเรื่องอะไร นะครับ ค่าจริงที่รู้มาเนี่ยเอ่อสามพันหกร้อยนะครับเป็นเรื่องของ ราคาใหม่ สามพันหกร้อย เป็นเรื่องของราคาใหม่ ก็คือตรงนี้ถูกป่ะ ตรงลดเหลือเนี่ยนะครับแล้วสิ่งที่อยากรู้คือราคาเดิม คือช่องนี้ งั้นลูก เอาสองช่องนี้มาใช้ ช่องนี้ไม่ต้องเอามา เห็นป่ะช่องลดลงไม่ต้องเอามา การเทียบประหยัดยางอยากรู้เรื่องอะไรเอาสิ่งนั้นไว้ขวาข้อนี้อยากรู้ราคาเดิมลูกจึงต้องเอาอันเนี้ยไว้ขวา เนี่ยแล้วก็ราคาใหม่ตรงนี้เอาไว้ซ้าย ก็เลยได้ว่า ลดเหลือแปดสิบบาทราคาเดิมจะเป็นร้อยบาทแต่อ่านดูมันก็จะรู้สึกแปลงๆใช่ไหมครับเออ เราก็เลยไม่เขียนว่า ลดเหลือแปดสิบบาท เราก็เลยเขียนเป็นถ้าราคาใหม่เป็นแปดสิบบาทราคาเดิมจะเป็นร้อยบาทเนี่ยครับ ตอนเทียบตอนเริ่มเทียบเนี่ยตัวอย่าง ถ้าราคาใหม่แปดสิบบาทราคาเดิมจะเป็นร้อยบาทนะครับเอาละแล้วก็ บรรทัดที่สองก็คือเทียบหนึ่ง อย่างเงี้ยลดลงแปดสิบเท่าตัวใช่ไหม ดังนั้น ราคาเดิมตรงนี้ก็ต้องลดลงแปดสิบเท่าตัวครับ ก็จะเป็น ลดลงแปดสิบเท่าตัวก็ต้องหารด้วยแปดสิบ แล้วก็ค่อยเทียบจากหนึ่งมาเป็นราคาใหม่ สามพันหกร้อย อย่างนี้ก็เพิ่มขึ้น สามพันหกร้อย เท่า ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น สามพันหกร้อย เท่าตามไปด้วย ก็จะเป็น มีจุดไหนงงๆไหมครับ อ่ะ ยี่สิบตัดได้ห้า ยี่สิบตัดได้สี่ สี่ไปตัด สามพันหกร้อย ได้เก้าร้อย ห้าคูณเก้าร้อยก็ สี่พันห้าร้อย อ่ะเห็นไหมครับ ทำให้เป็นทั้งสามอย่างนั่นแหละนะครับแล้วไปปรับใช้ตามความเหมาะสมเนาะ